สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
เมื่อวานนี้ถ้าหากว่าใครติดตามบรรยากาศการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะ
อืม
เรียกว่ายิ่งกว่านั่งรถไฟเหาะในตลาดหุ้นไทยนะคะ เพราะว่าทิศทางของการลงทุนนั้นปรับตัวทรุดตัวลงอย่างรุนแรงแล้วค่ะกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดย บิตคอยน์ เนี่ยนำดิ่งเลยนะคะ ทดสอบจุดต่ำสุดอยู่สักประมาณ สามหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
แล้วมาวันนี้ในตลาดโซนเอเชียก็ rebound กลับขึ้นมาใกล้ๆทดสอบ สี่หมื่น แต่ดูเหมือนว่าบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้สำหรับตลาดคริปโตเคอเรนซีไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการจีนที่ออกมาสั่งระงับธุรกรรมทางการเงินนะคะ หรือบรรดาบริษัทต่างๆที่อาจจะต้องคำนึงท่าทีใหม่
อืม
หลังจากที่นายอีลอน
ค่ะ
มัสก์ที่ก่อนหน้านี้ออกมาสนับสนุนได้ปฏิเสธการที่จะใช้บิตคอยน์ซะแล้ว
ดูเหมือนว่าการวิ่งของราคาคริปโตเคอเรนซีหรือว่า
อืม
บิตคอยน์ จะขึ้นอยู่กับคำพูดของผู้มีอิทธิพลนะ ก่อนหน้านี้ที่มีการปรับตัวลดลงไปก็เพราะว่านายอีลอน
ใช่ค่ะ
มัสก์มีการประกาศออกมาว่าอาจจะไม่ได้ใช้สกุลเงินในการเข้าไปซื้อขายรถแล้ว แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนว่าทางด้านของ
อืม
ซี อี โอ ARK Investment ก็ออกมาบอกว่ายังคงเชื่อมั่นในเรื่องของ บิตคอยน์ เลยทำให้ราคาปรับขึ้นมาได้เล็กน้อย
อ่ะค่ะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะเป็นเจ้าแม่ในการที่จะมองในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะคะเอาทีนี้เราไปดูกันบ้างค่ะ
<chuckles> อ่า ใช่ค่ะ
เรื่องราวของเทคโนโลยีเนี่ยนะคะ ไม่ได้ระบุเพียงแค่เรื่องของดิจิทัลเท่านั้นนะคะ ณ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางด้านของสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่คิดค้นพัฒนาวัคซีนที่สามารถจัดการกับปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า ในยุคปัจจุบันได้นะคะ อย่างล่าสุดค่ะทางด้านของ เอฟ ดี เอ สหรัฐนั้นออกมาระบุนะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยการพัฒนาวิจัยคิดค้นวัคซีน สามารถทำให้ไฟเซอร์นั้นเก็บอยู่ในตู้เย็นได้นานถึง หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ ซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยนะคะจะส่งผลทำให้โอกาสในการเข้าถึงวัคซีนตัวนี้ทั่วโลกมีมากยิ่งขึ้นนะคะ องค์การอาหารและยาหรือว่า เอฟ ดี เอ ของสหรัฐเปิดเผยค่ะว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค นะคะ สามารถแช่เก็บไว้ที่อุณหภูมิมาตรฐานของตู้เย็นทั่วไปได้นานสูงสุดถึง หนึ่ง เดือน เป็นความพยายามของบริษัทที่ต้องการให้สามารถใช้งานได้ทั่วถึงมากขึ้น และหากยังไม่เปิดใช้งานจะสามารถเก็บในตู้เย็นที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียสได้นานนะคะ ในระยะเวลา สามสิบ วัน เพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่เก็บได้นานสูงสุดเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้น นายปีเตอร์มาร์ค ผู้อำนวยการศูนย์การประเมินและวิจัยทางชีววิทยาประจำ เอฟ ดี เอ สหรัฐระบุว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจะทำให้วัคซีนเข้าถึงชาวอเมริกันมากขึ้น อำนวยความสะดวกให้กับผู้ให้บริการวัคซีน ไม่ว่าจะเป็นการรับการจัดเก็บหรือว่าการจ่ายนะคะ เป็นประโยชน์ต่อคนทั่วโลกรวมไปถึงพื้นที่ห่างไกล การเก็บวัคซีนที่อาจจะมีประสิทธิภาพไม่ค่อยดีนักค่ะ โดยที่ผ่านมา เอฟ ดี เอ ได้อนุมัติการจัดเก็บขนส่งวัคซีนในอุณหภูมิช่องฟรีซในตู้เย็นทั่วไป เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ จากเดิมที่ต้องจัดเก็บในอุณหภูมิต่ำเป็นพิเศษเลยนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยสักธันวาคม ไฟเซอร์นี่นะคะได้มีการระบุนะคะ แล้วก็ได้รับการอนุมัติจากสหรัฐระบุบอกว่าไอ้ตัววัคซีนตัวเนี้ยจะต้องเก็บในอุณหภูมิที่ต่ำถึง แปดสิบ ถึงลบหกสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะ ทำให้การขนส่งเนี่ยต้องใช้ห้องเย็นที่ออกมาออกแบบมาเป็นพิเศษ
อืม อ่าถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ
อืม
เพราะว่าเก็บได้นานนี่มันอาจจะมีผลต่อในเรื่องของการขนส่งกันด้วย หรือว่าการเปิดใช้กันด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งก้าวของการผลิตวัคซีนที่น่าจะมาตอบสนองของคนทั้งโลกได้เลยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า แน่นอนว่าจีนเนี่ยเขามีการติดเชื้อกันมาก่อนประเทศอื่นๆทั่วโลก แล้วเขาก็มีการฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เริ่มเดินหน้าในเรื่องของเศรษฐกิจรวมไปถึงการสั่งซื้อของต่างๆจากต่างประเทศด้วยค่ะการสั่งซื้อสินค้าวันนี้ค่ะ เริ่มกันที่สหรัฐนะคะ จีนเขาได้มีการสั่งซื้อข้าวโพดจากสหรัฐล่วงหน้า แล้วเขามีการคาดการณ์กันด้วยนะคะ ว่าจะสั่งซื้อมากถึง สิบห้า ล้านตันค่ะ โดยทางด้านของกระทรวงเกษตรสหรัฐนะคะ มีการเปิดเผย จีนได้สั่งนำเข้าข้าวโพดจากสหรัฐมากกว่า หนึ่งในสาม ของการนำเข้าข้าวโพดทั้งหมดในปีหน้า โดยเร่งการซื้อจากสหรัฐเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการด้านธัญพืชที่เพิ่มขึ้นค่ะคิดเป็นปริมาณกว่า เก้าจุดห้า ล้านเมตริกตันสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะเดียวกันนะคะ มีการคาดการณ์ว่าจีนจะนำเข้าข้าวโพดจากทั่วโลกประมาณ ยี่สิบหก ล้านตันสำหรับในปีดังกล่าวด้วย ซึ่งจะมีการเริ่มขึ้นในเดือนกันยายนนี้ค่ะจีนถือเป็นแหล่งที่สำคัญของอุปสงค์ด้านธัญพืชเพื่อใช้เลี้ยงฝูงสุกรที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งช่วยผลักดันให้ราคาพืชผลพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ และแทบไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าอุปสงค์ดังกล่าวกำลังลดลง โดยจีนสั่งซื้อข้าวโพดจากสหรัฐซึ่งถือเป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ข้าวโพดรายใหญ่ที่สุดของโลก เนื่องจากบราซิลซึ่งเป็นผู้ส่งออกข้าวโพดรายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่สอง เผชิญกับสภาวะแห้งแล้ง ซึ่งส่งผลให้พืชผลในประเทศของเขาลดลงด้วยค่ะโดยทางด้านของนายอาลานซูเดอร์แมนนะคะ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ด้านสินค้าโภคภัณฑ์ของ StoneX มีการระบุค่ะบอกว่าคาดการณ์กันว่าผู้ซื้อชาวจีนนะคะ จะยังคงสั่งซื้อข้าวโพดจากสหรัฐต่อไปจนถึง สิบห้า ล้านเมตริกตัน เพราะมีการเสริมด้วยว่าการสั่งซื้อจำนวนมาก บ่งชี้ว่าตอนนี้อุปสงค์ของจีนแข็งแกร่งกว่าที่คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้อย่างมากค่ะ
ไปดูกันบ้างนะคะ อีกหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ ในช่วงเวลานี้นั่นก็คือเรื่องของการส่งออกของทั่วโลกนะคะ จะเห็นได้ว่าพอมีการฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็ส่งผลทำให้ทั่วโลกเนี่ยการค้าขายระหว่างกันคึกคักมากขึ้น
อืม
ถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถเปิดรับท่องเที่ยวระหว่างกันได้นะคะ
ค่ะ
ตัวเลขดังกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นจากทางด้านของญี่ปุ่นแล้วค่ะ ที่ล่าสุดนั้นออกมาเปิดเผยตัวเลขการส่งออกที่สูงสุดในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกชิป ส่งออกยานยนต์นะคะ หรือว่าสินค้าต่างๆที่ได้รับความนิยมในช่วงเวลาของวิกฤตโควิด สิบเก้า ต่างสามารถขยายตัวได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยยอดส่งออกของญี่ปุ่นในเดือนเมษายนขยายตัวมากสุดนับตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนจากปีก่อนหน้า หลังจากที่เพิ่มขึ้น สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยยอดส่งออกที่ปรับตัวได้รวดเร็วที่สุดนับตั้งแต่เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น เกิดขึ้นหลังจากที่เปรียบเทียบจากยอดฐานที่ต่ำในปีที่ผ่านมา ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในขณะที่การใช้จ่ายเงินทุนเพิ่มขึ้นตามสัญญาณการฟื้นตัวโดยการค้านะคะ ซึ่งถ้าเราไปดูนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศจีนเนี่ยนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นเป็นรายใหญ่สุดนะคะ เพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นการซื้ออุปกรณ์ผลิตชิป รถยนต์ไฮบริด และก็เศษทองแดง ส่วนการส่งออกไปยังสหรัฐก็เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นการส่งออกไปไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ ชิ้นส่วนรถยนต์ หรือว่าเครื่องยนต์ของเรือ ส่วนยอดสั่งซื้อเครื่องจักรพื้นฐานก็มีความผันผวนนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นปัจจัยที่มีการสะท้อนถึงความต้องการ สินค้าทุนในระยะเวลา หกถึงเก้า เดือนข้างหน้า เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม จากเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะค่อนข้างหดตัวในช่วงไตรมาสแรกนะคะ จากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่ปรับตัวลดลง แต่การส่งออกนั้นยังสามารถทำได้เป็นอย่างดีค่ะ
มาดูกันที่เกาหลีใต้บ้างนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เขามีความพยายามที่จะผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า เป็นเจ้าของเองเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เขาก็ได้มีการปรึกษากับทางด้านของสหรัฐด้วยค่ะ ทางด้านของเกาหลีใต้นะคะ บอกว่าอยากจะมีการตั้งหรือว่าการตั้งโรงงานหรือว่าแม้แต่การผลิตวัคซีนเพื่อที่จะเข้ามาป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ได้มีการหารือกับสหรัฐแล้วที่สำคัญเนี่ยอยากจะให้สหรัฐเป็นศูนย์ผลิตวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ด้วยค่ะทางด้านของผู้นำเกาหลีใต้นะคะ นายมุนแจอินได้มีการบินไปเจรจาเลยนะคะ กับผู้นำสหรัฐเพื่อหารือความร่วมมือเรื่องวัคซีนค่ะ ซึ่งการเจรจาหารือนี้นะคะ เริ่มต้นขึ้นเมื่อกิจการร่วมค้าของกลุ่มบริษัทยาชีวภาพในเกาหลีใต้ เริ่มคุยกันเพื่อหาทางผลิตวัคซีนที่ใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยพุ่งเป้าหารือเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มยาชีววัตถุในท้องถิ่นค่ะเพื่อที่บริษัทยาภายในประเทศจะได้ทำงานแบบกิจการร่วมค้า โดยการใช้จุดแข็งของแต่ละองค์กรมาช่วยการผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเทคโนโลยีที่ใช้ผลิตวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เป็นประเภทใหม่นะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีการพัฒนาโดย ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค แล้วก็โมเดอร์นาค่ะ เพื่อที่จะสามารถนำมาใช้ได้ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ โดยการหารือครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้มีการละเว้นสิทธิบัตรในการพัฒนาวัคซีนทางด้านของผู้นำเกาหลีใต้เนี่ยเลยจะต้องมีการพูดคุยกับผู้นำสหรัฐอเมริกากันด้วย โดยจะมีการพูดคุยกันครั้งแรกนะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ โดยการที่เกาหลีใต้เขาให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะในการผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า จนถึงขั้นอยากตั้งโรงงานผลิตในประเทศนั้นนะคะ ก็เพราะว่าประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนเขาเคยประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะมีการสนับสนุนให้ละเว้นลิขสิทธิ์ทางปัญญาไว้ชั่วคราว โดยผู้เชี่ยวชาญท้องถิ่นและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เขาก็มีการคาดหวังกันด้วยนะคะว่าสหรัฐเนี่ยจะเลือกให้มีการถ่ายโอนเทคโนโลยีวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นี้ให้กับเกาหลีใต้ เพื่อให้เกิดการผลิตวัคซีนในจำนวนมาก ซึ่งก็จะเพียงพอกับประชากรทั้งโลกเลยค่ะ
ค่ะ อย่างที่เคยรายงานกันไปนะคะว่าการที่มีการยกเว้นในเรื่องของสิทธิบัตรก็จะทำให้บริษัทหรือว่าประเทศอื่นๆนั้นสามารถที่จะมาร่วมผลิตนะคะ ใช้วัคซีนเหล่านี้หรือแม้กระทั่งตัวประกอบยานะคะ ในการร่วมผลิตยาได้ ก็เปิดโอกาสให้ทั่วโลกนั้นสามารถเข้าถึงตัววัคซีนได้มากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาประเมินสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันดีกว่า ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยค่อนข้างจะอาจจะชินชากับโควิดนะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่ายังไม่ค่อยมีปัจจัยสนับสนุนในการที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ ดังนั้นช่วงหน้าเราจะมาประเมินในมุมมองของนักวิเคราะห์กันค่ะว่าทิศทางของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างค่ะ อยากจะบอกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ตลาดหุ้นไทยอาจจะไปไหนไม่ได้ไกลนะคะ แรงซื้อจากต่างชาติก็ไม่มีนะคะ นักลงทุนสถาบันก็ยังหาโอกาสเข้ามาช็อปหุ้นไทยนะคะ
ค่ะ
แต่ต้องเป็นจังหวะที่ปรับตัวลงไปค่อนข้างจะลึก ดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยยังมีหุ้นที่น่าสะสม มีอัพไซด์ที่โดดเด่นนะคะ ตัวไหนบ้าง วันนี้เก็บมาฝากกันค่ะ ค่ะ ช่วงนี้คนไม่ค่อยขายหมูแล้วแต่กลัวตกรถมากกว่านะคะ เพราะว่าพอลงไปทีนี่ก็มีแรงซื้อช้อนกลับมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ครับ
ดังนั้นช่วงเวลานี้ค่ะคุณกิติชาญคะ พอจะหาหุ้นที่ลงไปลึกๆแล้วนะคะ หรือว่าอยู่ในจังหวะที่แบบกำลังจะเลยบอททอมแล้ว เป็นช่วงจังหวะที่น่าสะสมต่อไปเนี่ย พอจะคัดหุ้นให้เราหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
เอ่อก็ทางด้านของตัวจริงๆต้องเห็นอย่างนี้นะครับนะช่วงนี้เนี่ยถ้าเราเห็นหุ้นที่ลงลึกๆนะครับส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะขนาดกลางและขนาดใหญ่นะกันนะอยู่ในเซ็ตร้อยกับ
ค่ะ
SET SET fifty นะเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่านักลงทุนรายย่อยเราเนี่ยนะเก่งมากขึ้นเยอะแล้ว
ค่ะ อืม
นะที่คุณแพนบอกโอ้โหตอนนี้สภาพคล่องเยอะแล้วก็คนก็กลัวตกรถ
ค่ะ ใช่
นะครับหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยนะครับที่กำไรออกมาดีหรือมี story ต่างๆเนี่ยคนก็พร้อมที่จะเข้าซื้อเมื่อตลาดมีการปรับย่อลงมานะครับในขณะที่หุ้นขนาดใหญ่นะครับจริงๆพื้นฐานดีหลายตัวนะครับแต่ตอนนี้คนยังไม่ค่อยกล้าเข้าซื้อรวมถึงกองทุนรวมในประเทศด้วยนะครับนะยังไม่รีบรับเพราะว่าเรารู้ว่ากองทุนต่างประเทศเองเนี่ยที่อิงกับ
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ กับ ฟุตซี่เนี่ยเขาเป็นภาคบังคับ
ค่ะ
คือคือเขาต้องขายออกเป็นเป็นเป็นภาคบังคับจากการลดน้ำหนักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอซื้อวันที่มีผลบังคับใช้คือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมของตัว เอ็มเอส
ค่ะ
ซี ไอ นะราคาปิดจะได้ของถูกพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็มาเตรียมทำการบ้านไว้ก่อนว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย นะครับถ้าเราอยากได้ของถูกด้วยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นพื้นฐานดีด้วยนะครับนะจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เอ่อก็ผมก็ไปลองทำในเรื่องของตัว screening หุ้นดูนะครับก็คือไปดูในฐานข้อมูลนะครับของทางด้านของ
ค่ะ
Bloomberg Consensus มาให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเพื่อนๆโบรกเกอร์เราทั้งหมดเลยนะคือโบรกเกอร์เราเนี่ยมีประมาณสักสามสิบแห่งนะบางโบรกก็
ค่ะ
cover หุ้นห้าตัวบางโบรกโทษทีครับหมายถึงว่าบางโบรก cover หุ้นตัวหนึ่งเนี่ยนะครับแค่อาจจะมีแค่ห้าโบรก
ค่ะ
cover หุ้นหุ้นตัวหนึ่งมีสามสิบโบรกก็ว่าไปนะครับทีนี้เกณฑ์ที่เราใช้ก็คือนะครับเป็นหุ้นในเซ็ตร้อยนะครับที่มีพื้นฐานดีมี
อืม ค่ะ ค่ะ
upside มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยของ Bloomberg Consensus ที่ให้ไว้ก็คือพูดง่ายๆราคาเป้าหมายมาจาก Consensus ทำไว้สมมติตัวหุ้นตัวหนึ่งมีคนทำสิบคนก็เอาราคาเป้าหมายเฉลี่ยมาเฉลี่ยกันนะครับและที่สำคัญก็คือว่าถ้าจะมอง
ค่ะ
downside risk จำกัดนะครับก็คือว่าโอกาสที่หุ้นจะลงกว่านี้น้อยละ
ค่ะ อืม
เราไปดูนี่ครับเราไปดูเป้าหมายต่ำสุดที่นักวิเคราะห์ใน Bloomberg ให้ไว้
อ๋อค่ะ
นะครับถ้าดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าราคาหุ้นปัจจุบันยังต่ำกว่าเป้าหมายต่ำสุดนะฮะก็แปลว่าโอกาสลงกว่านี้มันน้อยละ
อา อืม
นะครับอันนี้ทฤษฎีที่ใช้ได้มาในอดีตเป็นสิบยี่สิบปีเลยนะครับนะโอกาสลงวันนี้น้อยแล้วถ้า
ค่ะ อา
fundamental ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ
เอ่อเราก็จะพบหุ้นประมาณสิบบริษัทนะครับที่น่าสนใจเข้า criteria มี upside เกินยี่สิบจริงๆเกินยี่คือประมาณเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปที่ผมสกรีนมานะฮะสิบตัวแรกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อราคามี downside จำกัดแล้วนะฮะแต่บางตัวอาจจะยังไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
mention ไว้ให้ว่าตัวนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับนะเผื่อนักลงทุนอาจจะแบบเออทยอยสะสมระยะยาวจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแรกเลยนะครับนะก็คือตัว บี ที เอส
อืม บีทีเอส
นะครับ
ค่ะ
บี ที เอส รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
อา <chuckles> ไม่มาสักที
นะครับนะยังไม่มาสักทีนะครับนะ ไม่มาสักทีนะ
ไม่มีใครกล้าขึ้นด้วยตอนนี้ <chuckles> อาค่ะ
ช่วงนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะจะ trigger กลับมาคือว่าเราเริ่มเปิดประเทศได้เราเริ่ม
ค่ะ
ทยอยกลับมา work ที่ออฟฟิศไม่ได้ work from home เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะก็ต้องรอนิดหนึ่งนะว่าทางโรงเรียนเปิดกลับมาได้นะครับกลับไปทำงานที่บริษัทกันได้อันนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
บี ที เอส จะเริ่มเป็น trigger นะดูสัญญาณตรงนี้กลับมาแล้วก็ถ้ายิ่งต่างประเทศกลับเข้ามาได้ก็น่าจะช่วยหนุนระบบขนส่งของบ้านเราด้วยนะครับ
ค่ะ อา
เอ่อ บี ที เอส เองราคาเป้าหมายเฉลี่ยของ Bloomberg ให้ไว้ที่ สิบสองบาทยี่สิบ
ค่ะ
นะครับมี upside อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ผมเรียงตาม
ค่ะ
upside ให้เลยนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายที่นักวิเคราะห์ให้ไว้ต่ำสุดคือสิบบาท
อืม
นะครับ
ค่ะ
มีคนทำอยู่สิบหกคนนะครับนะซื้อสิบห้าคนถือแค่คนเดียว
ค่ะ
ไม่มีคนแนะนำขายเลยนะครับเป้าต่ำสุดคือสิบบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห
อา
upside เยอะนะแต่อย่างอย่างที่บอกฮะรอ
ค่ะ
trigger นิดหนึ่งนะครับรอ
ค่ะ
story นิดหนึ่งนะครับตัวที่สองเอ่อเซเป้
ค่ะ
นะครับเซเป้บริติชลิงนะครับ
อืม
ตัวนี้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ประมาณสามสิบสามบาท นะครับมี upside สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป้าต่ำสุดที่นักวิเคราะห์ให้ไว้คือยี่สิบเจ็ดบาท
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เองจริงเนี่ยได้ได้อานิสงส์นะครับนะแต่ช่วงที่ผ่านมาจะเริ่มทยอยปรับปรับขึ้นเพราะว่าวันก่อนมีข่าวว่ายุโรปทยอยผ่อนคลายล็อกดาวน์แล้ว
ค่
นะเซเป้เขาขายไปยุโรปเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเซเป้เนี่ยนะน่าจะเป็นตัวที่ค่อยๆขยับขึ้นต่อเนื่องได้นะหลังจากนี้ไปนะครับก็เล็งๆไว้นะครับเอ่ออีกตัวนึงคือ
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ
ค่ะ
นะครับก็เป็นหุ้นนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็เมื่อวานก็ยัง oversold วันนี้ก็เริ่มดีดกลับนะสังเกตหุ้นช่วงนี้ตัวไหน
ค่ะ
oversold อาร์ เอส ไอ ต่ำสามสิบแล้วเป็นหุ้นพื้นฐานดีจะเริ่มทยอย rebound กลับ
อา
เรียงตัวเลยนะครับเห็นเราเห็น
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ เราเห็น แบม นะครับก็ทยอยซื้อกลับขึ้นมานะแม็กกรุ๊ปมันก่อนก็ลงไป
ค่ะ
oversold ก็ก็ดีดกลับ Q House เลยตัวนะครับนะ
อืม
ก็ลองไปสังเกตดูตัวไหนที่ อาร์ เอส ไอ ต่ำสามสิบแล้วเป็นหุ้นพื้นฐานดีนะครับนะหาจังหวะซื้อได้นะครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ มีราคาเป้าหมายที่สี่บาทสี่สตางค์นะเฉลี่ยของ Bloomberg นะเป้าต่ำสุดสามบาทห้าสิบ
ค่ะ อืม
นะครับยังมี
ค่ะ
upside อยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สี่ก็คือที่เรียนไปคือ Mac Group นะ Mac Gene เนี่ยนะครับสัปดาห์ที่แล้วลงหนักเลยนะลงเกือบ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีข่าวเรื่องของ ซี อี โอ ลาออกนะคนก็ขาดความเชื่อมั่นแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็มาประชุมนะครับนักวิเคราะห์แล้วให้ความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับราคาก็เริ่ม
ค่ะ
rebound กลับมาได้จาก oversold ขึ้นมาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ แม็กเนี่ยราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ สิบสองบาทสี่สิบ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ มาในช่วงนี้นะคะ มาติดตามมาตรการที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ในช่วงเวลานี้กันบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของธนาคารกรุงเทพนั้นมีการขยายระยะเวลา มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะที่สาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ โดยทางด้านของคุณสุวรรณแทนสถิตกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่า ธนาคารกรุงเทพได้ประกาศขยายระยะเวลาให้ลูกค้ารายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ จากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรการช่วยเหลือในปัจจุบันครอบคลุมทั้งลูกค้าสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย และสินเชื่อที่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกัน ทั้งนี้มาตรการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยของธนาคารได้ปรับเงื่อนไขการชำระให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของลูกค้า เช่นการลดค่างวด การพักชำระเงินต้น การพักชำระเงินต้นและจ่ายดอกเบี้ยบางส่วน การพักชำระค่างวด การขยายระยะเวลาชำระหนี้ การเปลี่ยนจากสินเชื่อหมุนเวียนให้เป็นสินเชื่อระยะยาว ลูกค้าบัตรเครดิตทุกรายได้รับสิทธิ์การปรับลดอัตราผ่อนชำระคืน ขั้นต่ำให้โดยอัตโนมัติไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และลูกค้าที่มีสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยอยู่กับธนาคารสามารถเลือกใช้แนวทางการรวมหนี้ โดยรวมสินเชื่ออื่นที่ไม่มีหลักประกัน ซึ่งอยู่กับธนาคารกรุงเทพ เข้าไว้ด้วยกันกับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เพื่อช่วยลดภาระดอกเบี้ยของสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันได้ ท่านสามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือและสมัครขอรับความช่วยเหลือได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม แบ็กสแลช โควิด สิบเก้า อัปเดต หรือสื่อประชาสัมพันธ์ของธนาคารกรุงเทพทุกช่องทางได้แก่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม Bangkok Bank ไลน์ Official บัวหลวงโฟนโทรที่ หนึ่งสามสามสาม หรือ ศูนย์สอง หกสี่ห้า ห้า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  ค่ะ
ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่ธนาคารมีการขยายระยะเวลารวมไปถึงโครงการต่างๆที่จะออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือว่าแม้แต่ลูกค้าทั่วไปนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า ด้วยค่ะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบการลงทุนผ่านแอปพลิเคชันนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เขามีการพัฒนาแอปพลิเคชันให้เราสามารถลงทุนได้ง่ายๆ ครบจบในแอปเดียวค่ะโดยทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ พัฒนา Easy Invest โอนแลกลงทุนง่ายครบจบในแอปเดียว บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี เอส ค่ะ วางกลยุทธ์พัฒนาแอปพลิเคชัน Easy Invest ให้เป็นแพลตฟอร์มการลงทุนแห่งอนาคต ที่ตอบโจทย์ทุกสไตล์การลงทุน ด้วยการลงทุนแบบ Open Architecture เปิดบัญชีครั้งเดียวลงทุนได้ทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวมและตราสารหนี้ พร้อมเปิดตัวบริการใหม่ ซื้อขายหุ้นต่างประเทศหรือว่า Offshore ผ่านแอปพลิเคชัน Easy Invest ในเดือนมิถุนายนนี้ โดยตั้งเป้ามีผู้ใช้บริการหุ้นต่างประเทศเพิ่มขึ้น สิบ เท่า ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทางด้านนายกำพลจันทวิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัด หรือ เอส ซี บี เอส มีการเปิดเผยค่ะ การลงทุนหุ้นต่างประเทศผ่านแอปพลิเคชัน Easy Invest ไม่มีค่าธรรมเนียมแลกเงิน โอนเงิน และเก็บค่าธรรมเนียมลงทุนหุ้นต่างประเทศต่ำที่สุดในตลาด โดยตลาดสหรัฐอเมริกาเก็บค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์ต่อหุ้น และค่าธรรมเนียมขั้นต่ำอยู่ที่ สี่ ดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ต่อรายการ ตลาดฮ่องกงเก็บค่าธรรมเนียมที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ และค่าธรรมเนียมขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ฮ่องกงต่อรายการ เปิดบัญชีลงทุนกับ เอส ซี บี เอส นะคะ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Easy Invest กดปุ่มเริ่มต้นลงทุน กรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน หากเปิดบัญชีลงทุนในวันทำการ จะได้รับการอนุมัติภายใน สิบห้า นาที จากนั้นลูกค้าจะได้รับอีเมล แจ้งอนุมัติการเปิดบัญชีลงทุน สามารถแลกเงินและลงทุนหุ้นต่างประเทศได้ทันทีค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านผู้แนะนำการลงทุนหรือว่าอีเมล เอส ซี บี ออนไลน์ แอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือส่งข้อความมาที่ Facebook นะคะ เอส ซี บี Securities ค่ะ
ถือว่าเป็นการย่อโลกการลงทุนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่สนใจการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยให้มาอยู่ในมือของคุณนะคะ กดได้นะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลบทวิเคราะห์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายด้วย และแถมต้นทุนค่าธรรมเนียมก็ย่อมเยาด้วยนะคะ
อืม
นี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้แหละค่ะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ